หัวเราะทีหลังดังกว่านะครับ รัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะธนาคารกลางของยุโรป ไม่สนไม่ง้อคริปโต และเป็นเหตุที่ทำให้คริปโตราคาร่วง ในวันนี้ณที่ผมทำคลิปอยู่นี้ ณเวลานะครับ ประมาณตีสอง วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ในประเทศไทย ข้อมูลเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูน ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story วันนี้นะครับ เรามาเข้าสู่ใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ทำมาแล้ว ยี่สิบสี่ อี พี นะครับ หมายถึงเราทำมาแล้วทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสี่ วัน ที่เป็น การให้กำลังใจสายโฮนะครับ ในตลาดคริปโต วันนี้นะครับก็มีเรื่องของสภาพของเศรษฐกิจนะครับ ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และจะเป็นผลดีต่อตลาดคริปโต แต่ตอนนี้นะครับ เราต้องสู้ซะหน่อย เอาแหละนะครับ ในเรื่องของข่าวแรกนะครับ เนี่ยจะเป็นข่าวตั้งแต่วันที่ สิบแปด แล้วนะครับ คือประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ก็มีข่าวเรื่องของกองทุน Bridgewater Associates นะครับ ของ Ray Dalio นะครับ กองทุน Hedge Funds นะครับ ก็ได้ทำการช็อตหุ้นยุโรปเนี่ยประมาณ หกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งจะมีประมาณ ยี่สิบสอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เขามองถึงเรื่องว่าสภาพของเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยไปไม่ไหวแล้ว และหุ้นทั้ง ยี่สิบสอง เนี่ยเขาต้องมั่นใจนะครับว่าเป็นเหมือนกับซอมบี้คอมมิวนิ คือถ้าเกิดเขา short นะครับ เขาสามารถที่จะถูกอย่างน้อย ยี่สิบ ตัวด้วยกัน โดยเงินมูลค่าประมาณ หกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ และเขาทำการ short เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นเรื่องในวันนี้คือหัวข้อนะครับว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า เพราะอะไรนะครับ ตั้งแต่ Ray Dalio ออกมาตรงนี้ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มกลับมา คนเริ่มมีความมั่นใจในในตลาดคริปโตมากขึ้นนะครับ แต่เวลาเนี่ยยังไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์ความเหมาะสมณตอนนี้ ฉะนั้นตอนนี้มีอยู่สองข่าวนะครับที่ ที่เป็นหลักๆนะครับ เกี่ยวกับคริปโต แต่ข่าวโดยภาพรวมเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าในช่วงนี้ยุโรปนะลำบากนะครับ เห็นไหมเรื่องข้าว เรื่องอาหาร ต้อง เลิกบอยคอตรัสเซียบาง section ยกเว้นพลังงานนะครับ ตอนนี้ข้าวเนี่ยไปละ เรื่องอาหาร พอทางยุโรปจะอดข้าวตาย ก็ต้องไปงอรัสเซีย บางคนบางประเทศนะครับ แบบ หลิ่วตาตามเนี่ย คือ คือเหมือนกับอเมริกาพูดอะไรก็ครับครับครับนะครับ แล้วพอไปปฏิบัติจริงเนี่ย ก็ว่ากันอีกอย่าง เพราะว่าประเทศมันไม่ไหว นะครับ ถ้าเกิด ไม่มีอาหารแล้วก็ก๊าซแล้วก็พลังงานตายแน่นอน งั้นรัสเซียนะครับ ก็เรื่องของพลังงานเนี่ยแหละ ก็เขาบอกเขาไม่ให้ยุโรปนะขณะนี้นะ ถ้าเกิดยุโรปยังตามอเมริกาอยู่ตอนนี้ ครับ เขาไม่มั่นใจและเขาไม่ไว้ใจ นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้เยอรมันเนี่ยต้องกลับมาใช้ถ่านหิน นะครับ เป็นพลังงาน ที่เลิกใช้ไปแล้ว นะครับ แล้วก็เรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับ ก็จะมีการกลับมาใช้นั่นแหละ แล้วประเทศต่างๆนะครับ ก็ต้องเข้าสู่ในโหมดของ การระแวดระวังละกันว่าสถานการณ์ถ้าเกิดหนาวมาเนี่ย เงินเฟ้อมา ค่าเชื้อเพลิงก็แพงนะครับ หรือพลังงานก็แพง อาหารก็หาไม่ได้ คนในประเทศจะอดตาย นะครับ และสิ่งที่จะเกิดขึ้น น่าจะเกิดภายในปีนี้ และดูเหมือนว่าเขาจะพยายามยื้อสถานการณ์ตอนนี้เอาไว้ ถึงแม้ว่ารายวันนะครับ มีข่าวออกมาด้านลบเกี่ยวกับยุโรปอย่างอเมริกาเองด้วย นะครับ ที่ ที่ทางอ่า แฟรงค์ลุง นะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของ ของพรรค รีพับลิกัน ครับ ก็ได้ออกมา เฮ้ย ใกล้จะวันขอบคุณพระเจ้าแล้วนะ วันที่ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบสาม นะครับ แล้วเฟดจะมีการตัดสินใจการประชุมเนี่ย วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไหม เหมือนเป็นคำขู่นะครับว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณทำอย่างเงี้ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการเลือกตั้งเนี่ย อาจจะสร้างความลำบากให้กับคุณ เพราะประชาชนนะครับ ต้องกินต้องใช้ แถมถ้าเกิดไม่มี ไม่มีสายป่านยาวพอเนี่ย เขาจะไม่มีเงินเติมน้ำมัน ไม่มีเงินตุนอาหาร ฉะนั้นคนอเมริกันก็เตรียมตัวแล้วนะครับ ที่จะต้อง ต้อง เติมน้ำ เติมน้ำมันให้เต็มถัง และก็ตุนอาหารเพื่อจะ เฉลิมฉลองในวันขอบคุณพระเจ้า ถ้าช่วงนี้เฟดนะครับ ทะลึ่งออกมาบอกว่า เฮ้ย ไอจะขึ้นดอกเบี้ยนะ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า คนอเมริกันจะแตกตื่น เหมือนที่เคยทำมาตอนต้นปีนะครับ เจอโรม พาวเวลก็ไปออกงานนู้นออกงานนี้ ไบเดนก็ออกมาพูด พูดแถลงข่าว ดอกเบี้ย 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 นะครับ ไอคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็กลัวเลย เอส เอ็ม อี ธุรกิจใหญ่ๆกลัวหมด ถ้าไม่ใช่มหาเศรษฐีจริงๆ และไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ใน ในความได้เปรียบของอัตราเงินเฟ้อ กลัว นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าพรรค เดโมแครตเนี่ย เขาก็น่าจะใช้เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละ เป็นฐานเสียงของเขา เพราะตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรละนะครับ คือต้องให้ ผู้มีอิทธิพลช่วยหนุนหลัง ซึ่งถ้าเกิดผมพูดก็คือคนอเมริกันคงรับไม่ได้นะ ว่า มันจะมีการโกงการเลือกตั้ง ผมพูดอย่างนี้นะ นะครับ ซึ่งอเมริกันก็เป็นประเทศเสรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นประเทศประเทศประชาธิปไตย ซึ่งถ้าเกิดถึงเวลานั้นจริงๆ ต้องวัดดูเอาละกันนะครับ ว่าถ้าสถานการณ์ไบเดนชนะ แปลว่า เหตุการณ์ไม่ชอบมาพากล จะมีต่อไปถึงปีต่อๆไป ฉะนั้นวันนี้นะครับก็มีธนาคารกลางหัวหน้าธนาคารกลางยุโรปก็เรียกร้องให้ออกกฎระเบียบมุ่งเน้นบิตคอยน์และ DeFi นะครับ คือมีการบังคับใช้อย่างเข้มงวด มีการปิดบัญชี มีการควบคุมบัญชี ซึ่งตรงนี้นะครับหมายถึง เรื่อง ของ การที่ บิตคอยน์เนี่ยจะเข้ามาใช้ในยุโรปจะช้าลงไป รวมถึงมีข่าวเรื่องบิตคอยน์ไหลออกจากกระดานเทรดคริปโตมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ในหนึ่งสัปดาห์ สิ่งนี้บ่งบอกว่า ตลาดคริปโตอาจจะมีการย่อ ในวันสองวันนี้จนถึงวันเสาร์ อาจจะลงไปที่ หมื่นหก หมื่นเจ็ด อีกรอบนะครับ แล้วก็กลับมา สร้างแรงสวิงเนี่ยที่ สองหมื่น นะครับ ถึง สองหมื่นหนึ่ง ประมาณนั้น ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าตลาดคริปโตเนี่ย วันพฤหัสกับวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ในช่วงตอนกลางวันเนี่ย จะรอดที่ราคาที่เท่าไหร่ เอาแหละนะครับ เราก็เห็นนะครับในช่วงนี้กองทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Grayscale Three Arrow และกองทุนใหญ่ๆอีกมากมายก็ เข้ามาในตลาดคริปโตเพื่อจะ เลี้ยงตัวเองเอาไว้ และผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าตลาดคริปโตไม่ได้กลับมาจะมี ตัวใหญ่ๆเนี่ยขนาดกลางนะครับ อีกหลายๆเจ้า จะต้องเจอ กับสภาวะ หมด cash flow หมดเงินหมุน ไปต่อไม่ได้ ธุรกิจจบ และก็จะทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยกลับลงมาที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หรือ หมื่นห้าพัน หรืออาจจะลงมาหมื่น ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเลวร้ายอย่างนั้น คืออาจจะมีไม่กี่ครั้งที่ทำได้นะครับ เพราะว่าทางกองทุนข้างบนเนี่ย เขาก็ต้องพยายามที่จะคุมตลาดอยู่แล้ว ให้เขาได้เปรียบที่สุด เพราะว่าเขาตัวใหญ่ที่สุดนี่ เขาต้องอยู่รอดนะครับ งั้นตัวเล็กๆอาจจะต้องตาย หรือตัวขนาดกลางเนี่ยอาจจะต้องตาย เอาแหละนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นนะว่าว่าสถานการณ์หลายอย่างเนี่ยพยายามบีบให้ตให้ให้ตลาดคริปโตเนี่ยมันดูเหมือนด้อยค่า เพราะคนที่ไม่ชอบตลาดคริปโตอยู่แล้วนะครับ แล้วคนที่ไม่เข้าใจ เขาจะมองว่าตลาดคริปโตเนี่ยเป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงนะครับ มีความผันผวนสูง เขาดูเรื่องของราคา แต่เขาไม่ได้ดูเทรนด์ของอนาคตนะครับว่าถ้าโลกหยุดอยู่อย่างเงี้ย เอาเอาแค่เทคโนโลยีเรื่องน้ำมันนะ พลังงานเนี่ย คนที่อยู่ข้างบนเขาก็จะใช้เรื่องพลังงานเนี่ย ตลอดใช่ไหม ถ้าไม่มีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้น เทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านด้านบล็อกเชนหรือออนไลน์ต่างๆ ซึ่งเป็น layer ที่สองของอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ถูกพัฒนานะครับ โลกก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดนะครับ ฉะนั้นมันเป็นยุคที่เปลี่ยนถ่ายจริงๆนะครับ ระหว่างยุคที่เป็นยุคของอ่าอุตสาหกรรมกับยุคของเทคโนโลยี ในปีที่แล้วเราอาจจะมองภาพง่ายๆว่าเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะคืบคลานเข้ามาในในในยุคใหม่นี่แล้วหลังจากโควิด แต่ในปีนี้เริ่มพิสูจน์และทำให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าในยุคของเทคโนโลยีเนี่ยกำลังจะมา ฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือต้องทำให้ระบบนะครับมันผันผวน มันแปรปรวน มันมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับจากเงินก้อนหนึ่งในยุคของเทคโนโลยีไปสู่ยุคอุตสาหกรรม ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเงิน เพื่อจะทำให้ยุคเก่านะครับ บางระบบเนี่ยใครที่ไม่แข็งแรงจริงๆก็ต้องตายไป ส่วนใครที่แข็งแรงจริงๆ สามารถอยู่ต่อได้ เนื่องจากฟองสบู่ ใน ประเทศอเมริกาและทางโซนของยุโรปจะเกิดขึ้น สิ่งนี้จะเป็นตัวคัดคนด้วยเหมือนกัน ทั้งสอง ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทั้งเทคโนโลยี ทั้งอุตสาหกรรม ก็จะถูกคัด เห็นไหมครับ การเหวี่ยงครั้งนี้ทำให้บริษัทหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ที่ไม่ใช่ตัวใหญ่จริงๆ crash ออก พังทลายลง และทางอุตสาหกรรมนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนได้เปรียบ ผมขอเปรียบเทียบอย่างนี้ ได้เปรียบนะครับ โดยเฉพาะไอ้คนที่เล่นพันธบัตรรัฐบาลเล่น อะไรพวกนี้ จะได้เปรียบมากๆ และสุดท้ายพอพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าเงินดอลลาร์นะครับ มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่แล้ว มันก็จะพังทลายลง แต่มันไม่ได้พังทลายทุกระบบนะ แต่หมายความว่า ใครที่เกาะอยู่ในระบบ แล้วมันเหมือนกับซอมบี้คอมมิวนิสต์ หรือเป็นคนที่ไม่ได้แข็งแรงจริง ก็จะถูกคัดออกเหมือนกัน นะครับ เพื่อจะทำให้ ยุคอุตสาหกรรมกับเทคโนโลยีเนี่ยมัน มันไปในทางเดียวกัน นะครับ ดังนั้นตัวใหญ่จริงๆอ่ะจะเป็นตัวคัดนะครับ คัดออก และจะเหลืออีกไม่กี่เจ้า ทั้งสองด้านด้วยกัน คือการปรับสมดุล นะครับ เราดูเหมือนว่า เอ้ย สิ่งนี้มันเลวร้ายหรือเปล่า แล้วทำไมต้องทำ คนที่อยู่ข้างบน คุณลองดูอย่าง อย่างธานอสนะครับ ก็เป็น เป็นชาวไททัน เป็นเผ่าพันธุ์อินเทอร์นอล เขาจะรู้นะครับว่า เอ้ย จักรวาลเนี่ย มันมี มันมีเขาเรียกว่า ยักษ์ซีเลสเทียล ใครได้ดู Eternal เนาะ นะครับ The Eternal คุณก็จะรู้ นะครับ ลองไปดูแล้ว ฟังที่ผมเล่า มันมี spoil นะ เอาแหละนะครับ ในมุมมองของ Eternal เนี่ย ถ้าเกิดคุณได้ดูหนังเนี่ย คุณจะเข้าใจว่ามุมมองของธานอสเนี่ย มุมมองของของจักรวาลการจะลดทุกอย่างลง ทั้งปริมาณคน นะครับ จะโดนหั่นครึ่ง ปริมาณเศรษฐกิจจะเริ่มใหม่ ทุกอย่างจะ reset ใหม่ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อทำให้โลกเนี่ย และจักรวาลเนี่ย อีกหลายดวงเนี่ย ไม่ถึงการอวสาน เนื่องจากยักษ์ซีเลเทียล นะครับ ที่เป็น คนสร้างพหุจักรวาล เอาแหละ ผมอธิบายตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นภาพแล้วว่า ทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรนะครับ ใครอ่อนแอก็แพ้ไป ใครอยู่ไม่รอดก็ต้องตายไป เพราะวัฏจักรใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นมา ดังนั้นผมบอกอย่างนี้นะครับว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า ถึงแม้ว่า ตลาดคริปโตจะโดนหนักมากขนาดไหน เราโดนมาแปดเดือนแล้วนะครับ เห็นไหม คนหลายคนที่เก่งจริงๆ แกร่งจริงๆ ยังถืออยู่ได้ ยังอยู่ในตลาดคริปโต ยังมั่นใจในตลาดคริปโต คนที่อยู่ทองคำก็ยังมั่นใจในตลาดทองคำ คนที่อยู่ในหุ้น นะครับ ที่มีพื้นฐานดี ก็สามารถอยู่ในส่วนของเขาได้ อยู่ในวงการของเขาได้ เพราะว่าคนทุกคนนะครับ ต้นทุนมันไม่เท่ากัน จะไปอยู่ทั้งสามองค์ ไอองค์การหรือวงการก็ไม่ได้นะ เขาก็อยู่ในในโซนของที่ตัวเองถนัดนั่นแหละ แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ คือหัวเราะทีหลังดังกว่าจริงๆ ไม่รู้ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้น การขึ้นอัตราดอกเบี้ย และการยื้อสงครามไปให้นานที่สุด ผมบอกนะครับว่าเจ็บแล้วจบ ผมโอเค ไฟน์นะครับ เพราะคริปโตก็หรือทองคำนะครับ ที่ที่ขึ้นมาตลอดและไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นอย่างที่ทุกคนคิดอะ ที่มันควรจะไป นะครับ หุ้น มันมันใช้คำว่าเจ็บแล้วจบไม่ได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันต้องเจ็บและจบจริงๆนะครับ ไม่งั้น จะไม่มีคน ที่แข็งแรงก็อยู่รอดนะครับ คนที่เกาะ เหมือนเหมือนเกาะไปเป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็นคนกลางๆเนี่ย ที่ไม่ได้ปรับสภาพจริงๆ ไม่ได้สร้าง ให้ตัวเองแข็งแกร่งจริงๆ ก็จะอยู่ในระบบต่อไปจนทำให้ระบบเนี่ยมัน มัน มันไม่ดีพอไม่ดีพร้อมพอ คุณดูง่ายๆอย่างเหรียญคริปโตนะครับ เห็นไหม มีเหรียญหลายเหรียญที่กำลังตายนะครับในช่วงนี้ ในช่วงก็ประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยเหรียญมีมออกมาเพียบเลย และตอนนี้กำลังที่จะซบเซาลง ย่อลง และเหรียญไหนไม่แข็งจริงๆ ไม่มี community ไม่มี productivity จะตาย ทุกอย่างวัฏจักรเป็นอย่างนั้น และเมื่อเรา เมื่อเราผ่านตรงนี้ไปได้ ผมบอกเลยนะครับว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า คุณมาอยู่ใน ในวงการที่ถูกแล้ว เพราะมันเป็นวงการแห่งอนาคตจริงๆ หัวเราะทีหลังดังกว่า ก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเป็นกำลังใจ ในการถือ นะครับ ในการโฮ คุณจะรวยแน่ๆนอนนะครับ ทุกๆคน ถ้าผ่าน พ้นช่วงวิกฤตนี้ ไปได้ ทุกอย่างจะกลับมา และถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่ากลับมานะครับ คุณก็ แล้วแต่คุณละกันนะครับ จะเล่นฟิวเจอร์อย่างเดียวก็แล้วแต่คุณในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คุณก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวใหญ่เขาก็เข้ามาเล่น ฉะนั้นคุณจะยืนอยู่ได้ คุณต้องมีฐานรากที่แข็งแรง คือคุณต้องโฮไว้ด้วย นะครับ คุณถึงจะชนะ ในเกมนี้ นะครับ และชนะอย่างเด็ดขาดด้วย นะครับ งั้นวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ทั้งไลน์กลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ มีกลุ่ม LUNA นะครับ LUNA Classic นะ เราก็หวังนะครับว่าไปถึงหนึ่งดอลลาร์ เพราะมันพังมาทีละ แต่มันยังฟื้นได้ ถือว่า แจ๋ว นะครับ มีกลุ่มชิบะ มีกลุ่มอื่นๆ และเรามีหนึ่งสปอนเซอร์คือ เอ็กซ์ ที ดอท คอม นะครับ เป็นกระดานเทรด tier สอง ระดับ tier สอง ก็จะมีเหรียญกาวเหรียญต้นน้ำมามากมายเลย คุณสามารถเข้ามาเทรดได้ ถ้าสนใจ นะครับ ทักไปที่เพจ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ผมจะพาเข้าไปในกลุ่ม เอาแหละนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และข้อมูลในวันนี้ที่เราให้ให้กำลังใจในการลงทุนไม่ได้ชี้ ชี้นำหรือให้คุณเนี่ยลงทุนแบบสุดตัว จัดความเสี่ยงให้ดีนะครับ คุณต้องศึกษามันให้ดี ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้ สนใจนะครับ ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ ย้ำนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA Classic Bitcoin Ethereum Shiba จะ Go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot ห้าร้อย กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ อี ที เอฟ การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน เอ็น เอฟ ที ผ่านช่องทางของแอป เอ็กซ์ ที ดอท คอม มีบริการแบบ พี ทู พี สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่องง่ายดายภายในหนึ่ง